ที่แรงงานชาวพม่าก็ยืนยันนะคะว่ายังทำงานในอุตสาหกรรมประมงต่อไป เพราะว่าได้รับค่าจ้างแล้วก็การดูแลจากนายจ้างเป็นอย่างดี เท่าเทียมกับแรงงานไทย ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
ได้สามร้อยค่ะ ที่เท่ากันที่เอิญเท่ากันกับคนไทยค่ะ มีสวัสดิการค่ะ มีสงกรานต์หยุดก็ได้ตังค์แล้วก็ปีใหม่อะไรเงี้ยก็ได้ตังค์สวัสดิการดีอยู่ค่ะ โบนัสก็มีอยู่ค่ะ ทุกปีค่ะ
ไทยเมืองไทยก็ทำงานดีครับ ก็รายได้ก็สบายใจครับ ได้ดีครับ ก็ดีครับดูแลดีครับ สวัสดิการก็ดีครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของแรงงานชาวพม่าที่เข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการประมงมานานเกือบสิบปี โดยยืนยันว่าได้รับการดูแลจากนายจ้างชาวไทยอย่างเป็นธรรม ทั้งการจ่ายเงินค่าจ้างที่เท่าเทียมกับแรงงานคนไทย พร้อมการจัดสวัสดิการต่างๆ จนทำให้มีเงินเก็บส่งกลับไปยังภูมิลำเนาให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดังนั้นจึงยืนยันว่าจะยังประกอบอาชีพในประเทศไทยต่อไป เช่นเดียวกับผู้ประกอบการอาหารทะเลแปรรูปในจังหวัดสมุทรสาครที่ยืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบจากการจ้างแรงงานต่างด้าวมากนัก เนื่องจากบริษัทมีการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอน และปฏิบัติต่อลูกจ้างอย่างเป็นธรรม ซึ่งบริษัทมีแรงงานไทยร้อยละสี่สิบที่เหลือเป็นแรงงานชาวพม่า ซึ่งมองว่าแรงงานต่างด้าวยังมีความจำเป็นต่ออุตสาหกรรมการประมง
โอ้ถ้าไม่มีแรงงานต่างด้าวนี่สมุทรสาครคงแย่เลยนะ เพราะเป็นงานประเภท ประเภทประมงประมงต่อเนื่อง แล้วก็กิจการประเภทอาหารทะเลเป็นเป็นหลักอะนะคะซึ่งงานประเภทนี้คนไทยรังเกียจแล้ว เป็นงานที่ต้องตัดหัวปลาต้องแกะกุ้งต้องต้องลอกหมึก ต้องตากแดด เวลาทำปลาแห้งก็ต้องตากแดด ซึ่งซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างลำบากอะคนไทยสมัยก่อนเรายังทำใช่ไหม แต่ว่าคนไทยสมัยใหม่เด็กรุ่นใหม่นี่ก็จะไม่ทำงานประเภทนี้แล้ว ทุกคนก็อยากทำงานออฟฟิศอยากทำงานที่อยู่ในห้องแอร์ที่เย็นๆนะคะแต่แรงงานพวกนี้เขายังทำได้
อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการรายนี้มองว่ามาตรการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวให้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง พร้อมการจัดระเบียบแรงงานจะทำให้คุณภาพชีวิตแรงงานต่างด้าวดีขึ้น พร้อมเสนอให้ลดขั้นตอนการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวให้รวดเร็ว และลดปัญหาการจ้างนายหน้า เพื่อความสะดวกในการดำเนินการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวของบริษัท
ค่ะถ้าอยากจะช่วยเหลือนะคะก็ช่วยเหลือเรื่องปรับขั้นตอนเนี่ยให้มันให้มันลื่นไหลได้ง่ายขึ้น ให้มีระบบคือค่าใช้จ่ายที่หลวงเก็บมาเนี่ยเราว่าก็สูงไหมสูงนิดหน่อยนะแต่ว่ามาเสียค่าใช้จ่ายในการทำเรื่องให้มันเร็วขึ้นเพราะว่าจะให้เจ้าหน้าที่เราไปนั่งรอเป็นวันวันสองวันสามวันเพื่อที่จะบางทีเพิ่มแรงงานคนสองคนอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ไหวนะก็จะมีบริษัทตัดตอนไปทำอะไรพวกนี้ทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง
อย่างไรก็ตามในประเทศไทยยังมีกิจการอีกหลายประเภทที่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาแรงงานต่างด้าว เพราะในบางอาชีพที่แรงงานไทยเลือกปฏิเสธที่จะทำงาน ดังนั้นหากมีการจัดระเบียบให้ถูกต้องตามกฎหมาย และเร่งแก้ไขปัญหาด้านแรงงานอย่างจริงจัง นอกจากจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นได้มากขึ้นแล้ว ยังทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่น